สวัสดีครับ ผมจะพาท่านไปติดตามดูสถานการณ์น้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่น ในวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 กันนะครับ ล่าสุดน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์แม้ว่าในช่วงนี้นะครับจะมีน้อย แต่ว่าแนวโน้มก็จะมีฝนตกบริเวณต้นน้ำซึ่งจะส่งผลให้ปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นในอีกไม่นานนี้ครับ ปริมาณน้ำในเขื่อนอุบลรัตน์ อำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นล่าสุดวันนี้นะครับมีอยู่จำนวน 751 ล้าน 9 แสนลูกบาศก์เมตร คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ 30.93% ครับของความจุอ่าง มีน้ำไหลเข้า 1,320,000 ลูกบาศก์เมตร ขณะเดียวกันยังคงมีการระบายน้ำลงสู่ลำน้ำพองอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้ระบายน้ำจำนวน 19 ล้านลูกบาศก์เมตร ผ่านทางเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้า ให้พี่น้องประชาชนได้ใช้น้ำในการอุปโภคบริโภค น้ำในด้านทำการเกษตร ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ตระเวนดูบรรยากาศตามท้องทุ่งนานะครับ แถวแถวบ้านบึงเป่ง เทศบาลตำบลท่ากระเสริม อำเภอน้ำพอง และรอยต่อกับบ้านโคกท่า เทศบาลตำบลหนองตูม อำเภอเมืองขอนแก่น แล้วก็ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับเรื่อยมาจากห้วยอีตือ บ้านบึงเป่ง มาสิ้นสุดที่สะพานฉลองขอนแก่น 200 ปีบ้านโคกท่า ก็พบว่านะครับน้ำที่ปล่อยมาจากเขื่อนอุบลรัตน์มาตามลำน้ำพองเวลานี้ยังคงไหลมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่มวลน้ำเหล่านี้นะครับจะไปบรรจบกับน้ำในแม่น้ำชี อย่างไรก็ตามคงต้องรอฝนที่ทางอุตุนิยมวิทยาได้พยากรณ์ว่าจะมีฝนตกในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนในเร็วๆนี้ครับ โดยเฉพาะฝนที่ตกบริเวณต้นน้ำไม่ว่าจะเป็นฝนจากจังหวัดเพชรบูรณ์ในเขตอำเภอน้ำหนาว ฝนที่ตกบริเวณพื้นที่อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ ฝนที่ตกบริเวณพื้นที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย ซึ่งจะส่งผลให้น้ำในเขื่อนอุบลรัตน์เพิ่มขึ้นครับ และนี่คือสถานการณ์น้ำที่เขื่อนอุบลรัตน์อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ประจำวันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 ครับ